ดูบทสรุปของการเหยียดเชื้อชาติในเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะคะ เดนิส มูริโลกองหน้าของโคราชก็โดนแบน 3 แมตช์แล้วก็มีการโดนโทษปรับเงินด้วยค่ะ มาดูควันหลงเกมระหว่างระยอง FC เจอกับนครราชสีมา มาสด้า FC นะคะ หลังแข่งระยองก็มีการโพสต์ข้อความว่านักเตะโดนเหยียดเชื้อชาติจนเป็นเหตุให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ตั้งคณะทำงานสอบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวทันทีค่ะ ล่าสุดคณะพิจารณาวินัยมารยาทลงโทษแบนและปรับเงินเดนิส มูริโลกองหน้าของโคราชกับยาเซียอิสลามีกองกลางจากระยองเนื่องจากว่าเหตุการณ์มีการกล่าวอ้างถึงการเหยียดเชื้อชาติด้วยนะคะในเกมที่ระยองเปิดบ้านเสมอนครราชสีมา 1-1 ในศึกไทยลีกเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยคุณสวัชรินทร์ ภานุรัตน์ประธานคณะพิจารณาวินัยมารยาทเปิดเผยว่าได้เรียกทั้งสองคนเข้ามาชี้แจงแล้วค่ะเพื่อความเป็นธรรมซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับนะคะว่าได้พูดจาไม่เหมาะสมใส่กันโดยในส่วนของมูริโลเขาก็ยอมรับค่ะว่าได้พูดหลุดออกไปนะคะพูดคำว่าก่อการร้ายซึ่งถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงจึงลงโทษขั้นสูงสุดคือแบน3นัดปรับเงิน 60,000 บาทแต่การที่มูริโลยอมรับทำให้ง่ายต่อการพิจารณาจึงลดเงินค่าปรับเหลือ 50,000 บาทค่ะ ส่วนยาเซียอิสลามียอมรับเหมือนกันนะคะว่าได้ด่ามูริโลด้วยถ้อยคำหยาบคายเพราะไม่พอใจที่ถูกต่อว่าถือว่ามีความผิดเหมือนกันค่ะจึงโดนลงโทษห้ามลงสนาม1นัดปรับเงิน 30,000 บาททั้งนี้เคสดังกล่าวแตกต่างจากที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าเป็นการพูดจายั่วยุใส่กันและทั้งคู่ก็ต่างฝ่ายต่างยอมรับผิดนะคะทำให้ไม่มีการบังคับใช้ระเบียบว่าด้วยจรรยานักกีฬาอาชีพแต่อย่างใดค่ะ